น้าหนาวบ่เข้ากันกับผักอีตู่
ผักอีตู่ถือกันกับยามร้อนว่าจั่งซี้
จ้า แม่น
เอาคือดีแท้ <laughs>
แต่มันสิเป็นราคาหน้าหนาวนี่ล่ะ เพราะว่ามันดูแลยาก
ตอนนี้ราคาเพิ่นอยู่ส่ำใดน้อ
สิบ่เกือบ200อยู่ติ ถุงละ
ถุงละ5โลแม่นบ่ครับ
50 กรัม บ่ได้นับเป็นโลดอก แต่ว่าก็ชั่ง
โอ้
ถ้าชั่งได้ก็ประมาณ5 โลนั่นล่ะ แต่อันนี้กะเอาเป็นถุง เฮ็ดเป็นกรัม 50 กรัม
50กรัม
จ้า
ส่ำเราเห็นนี่แม่นบ่
จ้า แม่น
50กรัมจักร้อยก่อ
50 มัด
50มัดราคาเท่าใดบัดนี้
ประมาณ 200
200
จ้า
เอ้ามันก็ได้ดีตัวซะว่าซั่น
ก็ได้อยู่ถ้าหน้าหนาว ถ้าหน้า
โอ้ตัดไปมันก็สิบางไปแหน่จักหน่อยติ
มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ มันก็ป่งใส่ปุ๋ยมันก็ป่ง
7-8มื้อได้ปุ๋ยได้น้ำเขียวเอเล่ขึ้นมาอีก มันสิมีแบบหว่านแล้วย้อนออกติแม่
หว่านก็ออกอันนี้ก็หว่านเดะล่ะนี่
อันนี้หว่านแม่นบ่แปลงฟังพุ่นจังสิแม่นนั่นเอาเบี้ยปลูกเนาะ
ก็ลกออกจากนี่ล่ะ
ห้วย
มันเป็น
บ่ได้ล้างอีกกันบ่นี่
บ่ มันถูกน้ำ
เอ้าคันถูกน้ำมันเป็นหยัง
มันบ่เป็นหยังดอก มันสิดำ
โอ้มันสิบ่งาม
ถูกแต่ยามร้อน ยามร้อนก็บ่ได้เอาใส่คัก ก็เอานี่จุ่มจุ่มแล้วก็ฉีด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 ใส่ซื่อซื่อ เราตัดแล้ว
พรมไว้ซื่อๆ
ไว้
เพิ่นฮ้อนมันเถาะ
พู้นแหล้วตัดร้อนร้อนพู้นแหล้วนี่
หั
บ่ถิ้มง่ายดอก
วแต่เดือนธันวาหนึ่งเด้แม่
แม่น บ่ได้ถิ้มง่าย ตัดร้อน
มกรากุมภามีนาเมษาพุ่นโอ้หลายเดือนตัวนี้สวัสดีครับพี่น้องครับนามีอินเตอร์มาแล้วครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งผักอีตู่ว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้มันสิออกลักษณะเป็นดอกจังซี่นะครับ เพิ่นกำลังเก็บกันอยู่ ยามเขาแลงครับบรรยากาศ หน้าหนาวอาจสิมีเสียงลมแหน่จักหน่อย ผักอีตู่ผักอีตู่ เป็นภาษาอีสานนะครับบ่แม่นคำบ่สุภาพเด้อพี่น้องเด้อมัดหนึ่งก็สิประมาณนี้นะครับ
ผักแมงลักภาษากลาง
ภาษากลางเอิ้นผักแมงลัก
อีสานเพิ่นเอิ้นอีตู่
โอ้เบิ่งลักษณะตัด ห้อยเป็นจังเป็นมันเอาหมดต้นเลยตัวหั่นน่ะ แม่นบ่
เลือกเบิ่งง่างามงาม ให้มันโป่งมาใหม่ได้ เวลาตัด
โอ้เฮาเลือกเอาอันงามๆนะครับ เวลานั้นก็ปลงใหม่อยู่แม่นบ่
จ้ะ ให้มันโป่งใหม่เรื่อยเรื่อย
มันเฮาปลูกโดนปานใดเฮาสิได้มาตัดนี่เอา
เกือบเดือนหนึ่ง 20 มื้อนี่ล่ะมั้ง
ประมาณ20นี่ล่ะแม่นบ่
จ้ะ
20มื้อได้ตัด เพิ่นหว่านหรือเพิ่นแปะเอาเนาะจังซี่แหม
อันนี้แปะ ทุกเทื่อก็หว่านล่ะ แต่ลองแปะเบิ่ง
เอ้า
ทุกเทื่อก็หว่านแล้วก็ย้อนออกเอาให้มันบางบาง อันนี้แปะเอา
แปะเอาหมายถึงว่าเฮาก็
จ้ะ ฝั่งนี้ก็แปะ
โอ้เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก็แปะคือกัน
เบี้ย กาเบี้ยมันแล้วก็เอามาแปะ
โอ้เฮ็ดเป็นเบี้ย
เฮ็ดกำส่ำนี้
เอากำเฮากาเอาเลยแม่นบ่
จ้ะ
โอ้ยก็โยนคักโยนเนี่ยเนาะนี่ก็ได้ เบิ่งนะครับพี่น้องครับ20มื้อนี่เริ่มสิได้ตัดแล้ววันเถาะแล้วบัดนี้เฮาสิได้ตัดอยู่โดนปานใดบัดนี้
ประมาณ แล้วแต่การดูแลของเราแหละ ประมาณ3-4 เดือนพู้นล่ะ ถ้าเฮ็ดดูแลดี
มี ห่วย
ถ้าดูแลดีเดะ ถ้าเอาอยู่
หมายถึงจังใด
บำรุงมันดี ดูแลมันดี
ให้ปุ๋ยให้น้ำ
ให้ปุ๋ย ให้ยา ให้น้ำ
หญ้านี่เฮาเฮ็ดจังไดเฮาถอนเอาเลยติ
จ้า หญ้านี่ฆ่าจั่งใดก็บ่ตาย
หวายแนวมันมานำกันเนาะ
<chuckles>
อันนี้อันมันขึ้นจีดอกจังซี่มันเป็นปกติอยู่แม่นบ่ครับ
หือ
คันมันขึ้นเป็นดอกเป็นหยังจังซี่นี่ลักษณะ
จ้า
อันนี้บ่เป็นหยังแม่นบ่
ถ้าเป็นดอกนี่ก็ต้องฟ้าวเอาออก เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ต้นมันแก่
โอ้
ต้องฟ้าวตัดออก บ่ซั้นก็เด็ดดอกมันออก
ต้องเฝ้าจัดการกับเพิ่น
จ้า
บ่ซั้นมันสิแก่วันเถาะ
จ้า บ่ซั้นเขาสิเบิ่งว่าเจ้าของแก่แล้วเขาก็สิเฉา สิตาย
เอ้า
ต้นมันก็สิตายไว
มันซ้อมเบิ่งเจ้าของว่าเฒ่าแล้วมันก็สิตายไปจังซี่บ่
จ้า แม่น
<laughs> เบิ่งพี่น้องพู้นน่ะโยนไว้บัดนึงเนาะ
มาขายเอาหนูเนาะบัดนี้
โอ้ มันก็พอปลูกเอาแล้วคันว่า 4-5 เดือนพุ่นละติ
จ้า
ให้น้ำนี่ระยะนี้หน้าหนาวนี่สิมื้อละจักเทื่อเนาะ
เทื่อเดียวก็พอ
เช้าหรือแลงดี
หน้าร้อนหน้าร้อนจั่งเช้าแลง
โอ้หน้าร้อนนี่เช้าแลง
จ้ะ หน้าหนาวแค่ช่วงเช้าพอ ล้างหมอกออก
โอ้ มันก็ต้องล้างหมอกออกยามมื้อเช้าวันเถาะ
อันนี้ ถ้าหน้าหนาวมันสิดูแลยาก
เอาจั่งใดว่าซั่น
นี่มันสิเป็น ผักอีตู่กับหนาวมันสิบ่อันนั้นกัน
โอ้มันดำๆเนี่ย
จ้ะ ใบมันนั่น
โอ้ว่าไปอีกละ
ถ้าหน้าร้อนมันสิบ่เป็นหยัง ถ้าหน้าหนาวมันจะดูแลยากจักหน่อย
ทั้งหลายก็ว่าหน้าร้อนตัวมันสิตาย
บ่เข้ากันกับ หน้าหนาวบ่เข้ากันกับผักอีตู่
ผักอีตู่ถือกันกับยามร้อนว่าจั่งซี้
จ้า แม่น
เอาคือดีเด้ <laughs>
แต่มันสิเป็นราคาหน้าหนาวนี่ล่ะ เพราะว่ามันดูแลยาก
ตอนนี้ราคาเพิ่นอยู่ส่ำใดน้อ
สิบ่ เกือบ200อยู่ติถุงละ
ถุงละ5โลบ่ครับ
อัน50กรัมบ่ได้นับเป็นโลดอก แต่ว่าก็ชั่งถ้าชั่งได้ก็ประมาณ5โลนั่นล่ะแต่อันนี้กะเอาเป็นถุง
โอ้
เฮ็ดเป็นกำ50กรัม
50กรัม
จ้ะ
ซ้ำเราเห็นนี่แม่นบ่
จ้ะแม่น
50กรัมจักร้อยก่อ
50มัด
50มัดราคาเท่าใดบัดนี้
ประมาณ 200
200
จ้ะ
เอ้ามันก็ได้ดีตัวซะว่าซั่น
ก็ได้อยู่ถ้าหน้าหนาวถ้าหน้าร้อนก็ได้ถุงละ100
หน้าหนาวนี่ได้แม่นเนาะ คันหน้าร้อนนี่มันสิลงมาประมาณส่ำใด
ประมาณถุงละ180 70เขาเอามาจ่ายเรา
โอ้ยมันลดเกินครึ่งไปพุ่นตอนนั้น
ลางเทื่อก็พุ่งขึ้น300 400แล้วแต่ช่วงนี้หลังปีใหม่นี่ล่ะมันสิแพง
ปีใหม่คนใช้หลายเนาะ
มันสิหนาวจัดมันสิดูแลยาก
โอ้ยพี่น้องเบิ่งผักอีตู่เด้อครับคันแม่นว่ายามร้อนอีหลีเพิ่นดูแลง่ายเพิ่นว่า คันยามหนาวมันสิอยากเป็นดอกลวกๆติ
จ้ะมันสิเป็นใบตายจักหน่อย
ใบตายใบดำมันสิบ่งาม บัดนี้เราตัดรอบนี้แล้วอีกจักมื้อบัดนี้เราได้มาตัดอีกบัดนี้
ประมาณอาทิตย์ กว่า
อุ๊ย
ประมาณนั้น7-8มื้อนี่แหละจ้ะ
ประมาณ7-8มื้ออัน
ก็ตัด
ซุมเราบ่ได้ตัดซุมน้อยๆมันก็สิจีขึ้นมาอีกวันเถาะ
จ้ะ
โอ้ยคุ้มค่าเด้อพี่น้องเด้อ50กรัมนะครับ200ก็สิเป็นราคาช่วงหน้าหนาวว่ามันเฮ็ดยากเนาะ
จ้ะ
ปุ๋ยนี่ใส่ปุ๋ยคือยังผักอย่างอื่นบ่
จ้ะธรรมดาเลย คือผักอย่างอื่นทั่วไป
เป็นสูตรเลี้ยงใบเลี้ยงหยังคือกันนี่แม่นบ่
จ้ะ
เบิ่งครับพี่น้องครับคันสิว่าหน่อยก็บ่หน่อยว่าหลายก็บ่หลายเด้ แต่เพิ่นก็สิเป็นเงินอยู่โดนเติบอยู่บั่นตั่ว โอ้ยมาสั่งว่าเด้เขาท่าเขาท่า พี่น้อง <laughs> มันเลยอยู่ได้บัดนี้แหมคันยามมันร้อนแหม
หนาวดูแลยาก
หนาวดูแลยากพะนะ โอ้คันเพิ่นนั่นขึ้นมาเป็นดอกลักษณะนี้ต้องเฝ้าจัดการกับเพิ่นวันเถาะ
จ้ะ
เพิ่นสิพาหมู่แก่ตัวล่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องเพิ่นแปะ
หนาวมันเพิ่งอันติดแหมฝั่ง
อันนี้แสดงว่าหัวตะแปะนี่แม่นบ่
จ้ะบ่ทันได้ตัดฝั่งมันบ่ทันนั่นแต่ว่าหน้าหนาวมันสิเป็นดอกไว มันสิมีอุปสรรคหลายหน้าหนาว
โอ้หน้าหนาว นี่เป็น3กอจังซี่พี่น้องเอ้ย ห่างกันก็สิทิ้งระยะให้เพิ่นได้ใหญ่ นะครับ แต่ที่สำคัญนี่ ปุ๋ยกับน้ำนี่อย่าขาดเด็ดขาด บ่ซั่นเพิ่นเป็นแนวใหม่ทันทีวันเถาะ นี่แหมมันเป็นหยังมันคือดอกหลายแท้
หน้าหนาว
เฉพาะหน้าหนาวแม่นบ่ครับ
จ้ะ
คันหน้าร้อนเพิ่นสิบ่เป็นลักษณะนี้แม่นบ่
จ้ะหน้าร้อนมันสิใบใหญ่
บรรยากาศยามเข้าแลงนะครับ เนี่ย ว่าแต่บ่ค้านพี่น้องเอ้ยเป็นเงินหมดแล้วนี่ โอ้ยงามงามงาม เริ่มตัดตั้งแต่20มื้อ แล้วก็อยู่ไปบัก 4-5 เดือนพุ่นแหม ห่วย มันสิบ่ดีกว่าปลูกหอมอยู่ติแม่คือจั่งใด
ได้มันได้เฮ็ดลำไรมันบ่คือปลูกหอม
แม่นบ่
ปลูกหอมบ่ได้ลำไร
45มื้อนั่นตัดทีเดียวแล้วถิ่มเลยติแม่นบ่ โอ้ยลำไรก็ได้เงินดอก
ก็แฮ่งแม่น
<laughs>
ก็ได้อยู่ ว่าหอมมันได้บ่ได้ลำไรปลูกไว้แล้วก็รดแต่น้ำใส่ปุ๋ยฉีดยา
โอ้หอมก็มีอยู่ส่ำนั้น
อันนี้ วิเดียวกัน หอมบ่ปลูกเดี๋ยวนี้มันถูก
อุ้ยหอมลงติแม่ เนี่ยว่างั้นรอบแรกว่างั้นคือว่าหลายคือว่าได้คักแท้
อ๋อหน้าฝนก็เป็นจั่งซั้นล่ะ
อ๋อ
แต่คันมันบ่ลงคันมันยัง200อยู่150 150
โอ้ตัดไปมันก็สิบางไปแหน่จักหน่อยติ
มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะมันก็ป่งใส่ปุ๋ยมันก็ป่ง
7-8มื้อได้ปุ๋ยได้น้ำเขียวเอเล่ขึ้นมาอีก นี่แหละแนวมันเป็นเงินแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับพี่น้องที่อยากปลูกนะครับพิจารณาเบิ่งมันสิมีแบบหว่าน แล้วย้อนออกติแม่
ว่านก็ออกอันนี้ก็ว่านได้ล่ะนี่
อันนี้หว่านมันบ่ แปลงฟังพุ่นจังสิแม่นนั่นเอาเบี้ยปลูกเนาะ
ก็ลกออกจากนี่ล่ะ
ห้วยปล่อยมันไว้หนาๆตัวแม่นจังสิได้หลายวะ
บ่มันหนากันหลายมันก็ คุ้มกัน
หังสิบ่มีหญ้าตัว
นี่คือเก่ามันล่ะ
<laughs>
ถ้ามันมีเนาะ
บ่มีจังได๋ปุ๋ยดีน้ำดีปานนี้แม่เนาะ โอ้
แนวมันมีมันก็มีคือเก่ามัน
เบิ่งเขาท่าเด้อพี่น้องเบิ่งก็ตัด นะครับ เนี่ย
โอ้ยเบิ่งตัดก็ซั่วสิได้
แม่นบ่
<laughs>
เป็นเอ็นคือกันล่ะ
บ่ล่ะ ผู้เขาเจ้าตัดไว้เพิ่นพวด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 เอาโลด
พุ่นน่ะ ได้สักกำกาว่าพอประมาณก็หัดยางติแม่บัดนี้ แม่บัดสิไปส่งเขาเจ้าได้ใส่น้ำแข็งใส่หยังบ่
บ่
บ่ได้ล้างอีกกันบ่นี่
บ่ให้มันถึกน้ำ
เอ้าคันถึกน้ำมันเป็นหยัง
บ่เป็นหยังดอก มันสิดำ
โอ้มันสิบ่งาม
ถูกแต่ยามร้อน ยามร้อนก็บ่ได้เอาใส่คักก็ เอานี่จุ่มๆแล้วก็ซิดๆๆๆใส่ซื่อๆเราตัดแล้ว
พรมไว้ซื่อๆ
ไว้
เพิ่นฮ้อนมันเถาะ
พู้นแหล้วตัดร้อนร้อนพู้นแหล้วนี่
หั
บ่ได้ถิ้มง่ายดอก
วแต่เดือนธันวาหนึ่งเด้แม่
แม่นบ่ได้ถิ้มง่ายตัดร้อน
มกรากุมภามีนาเมษาบุญโอ้หลายเดือนตัวนี้
ตัดพู้นล่ะฮอดพู้นล่ะฮอดร้อนพู้นล่ะ
แต่ว่าคันผู้ใดขี้คร้านลงทุนดูแนวนี้คุ้มดิผมว่าเนาะ
แม่นแม่น หนึ่งถุงละ300 400พู้นตั่ว
ฮะ
หนึ่งถุงละ300
บัดตัว
ยามมันขึ้นมันก็ขึ้นคัก
ขึ้นฮอด300ก็มีวันเถาะ
เออ300 400พู้นล่ะ
เออพี่น้องเอ้ยเขาท่าไร เอาพิจารณาเบิ่งผู้อยากปลูกก็ได้ แม่ในมันนี่มีขายนำร้านขายทั่วไปบ่
นี่ล่ะนี่ล่ะออกไปนี่ร้านขาย
ร้านเกษตรร้านหยังก็มีแม่นบ่
แม่นมีหมดล่ะไปแถวนี้
ไปซื้อบอกว่าจังใดบอก
มันก็อีตู่ขึ้นแล้วล่ะเราเอิ้นอีตู่นี่แม่น
ในผักอีตู่ซื่อๆเนี่ย เสร็จเลยแม่นบ่
อืม
โอ้เขาท่าเขาท่าเอา พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันนำ ระยะนี้ก็สิห่างจักหน่อยนะครับเรื่องเล่าของการทำคลิปนะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับสวัสดีครับ